ถ้าช้างงวงเนี่ยนะเป็นช้างที่ไม่มีงา หรือเรียกว่าช้างสีดอ ถ้าเป็น สีดอเนี่ยนะบางทีก็ช้างที่มีงาสั้น เนี่ย แต่ถ้าพูดว่าช้างชนะงานี่ ก็คือช้างที่โรยเชือกผ่อนให้เข้าไปใกล้ ช้างอีกตัวหนึ่งจน ประหรือเอางากระทบ เป็นฝ่ายชนะ ช้างที่ได้รับการฝึกให้รู้จักการต่อสู้และเคยชนะเชือกอื่นมาแล้วเขาเรียกว่าช้างชนะงา แต่ถ้าชื่อว่าช้างชูงวงนี่เป็นชื่อกลบทชนิดหนึ่งนะ มันมี สำนวนไทยอยู่สำนวนหนึ่งที่บอกว่า ช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวมาปิด ไม่มิดอ่ะ ก็หมายความว่า ความชั่วหรือความผิดร้ายแรงที่รู้กันไปทั่วแล้วถึงจะ ปิดปิดไม่มิด เขาเรียกว่าช้างตายทั้ง